แต่พี่น้องทราบไหม ว่าเชคมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮาบเนี่ยครับ บินสุไลมาน รอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาเนี่ยท่านเกิด ในปีฮิจเราะห์ศักราชที่ 1100 ครับนครริยาดในปัจจุบัน ท่านเกิดที่อุยัยนะห์เนี่ย ท่านเกิดมาในครอบครัวของ ได้เพราะอะไรพี่น้องเพราะบิดาของท่านเป็นกอดีเป็นผู้พิพากษา ซึ่งคำว่าผู้พิพากษาเนี่ยแปลว่าอะไรพี่น้องแปลว่าคนคนนั้นจะต้องมีความรู้ในเรื่องราวของศาสนาอย่างแยบยลอย่างละเอียดถี่ถ้วน นะครับฉะนั้นเราจะสังเกตได้ว่าท่านเชคมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮาบเนี่ย ท่านต้องจำอัลกุรอานตั้งแต่อายุ10 ขวบ เด็กบ้านเราเป็นยังไงพี่น้องอายุ10 ขวบ ยังตะลอนตะลอนตะลอน กันอยู่ข้างนอกอยู่เลย นะครับยังเล่นเกม ทำในสิ่งที่ไร้สาระอยู่เลย ใช่ไหมแต่คนในยุคสมัยก่อนพี่น้องดูอัลลอฮฺตะอาลารักษาเนี่ย อายุ10 ขวบท่องจำอัลกุรอานทั้งเล่ม พอจำกุรอานทั้งเล่มแล้วเนี่ย ท่านก็ได้เริ่มการศึกษาวิชาศาสนากับบิดาก่อนเพราะบิดาเป็นกอดีเป็นผู้พิพากษามีความรู้วิชาฟิกตัฟซีร หะดีษต่างๆนานาเริ่มเรียนกับบิดา นะครับพอเรียนกับพ่อไปแล้วสักระยะหนึ่ง นะครับได้รับความรู้จากพ่อแล้ว ก็เริ่มที่จะไปศึกษาหาวิชาความรู้จากบรรดาอุลามะในเมืองอุยัยนะห์ ในยุคสมัยนั้น นะครับพอศึกษากับวิชาความรู้กับบรรดาอุลามะในเมืองอุยัยนะห์แล้วเนี่ย ก็เริ่มเดินทาง เหมือนกับนักศึกษาปัจจุบันนะครับ ที่หลังจากที่ได้เรียนซะนาวีจบแล้วเนี่ยใช่ไหมก็มีการเดินทางออกไปต่างประเทศเพื่อที่จะศึกษา ศาสนาต่อจากประเทศนั้นจะประเทศนี้ก็ดี เชคมุฮัมมัดก็เหมือนกันเหมือนกับคนในยุคสมัยเราเหมือนกัน แต่ท่านเดินทางไปไหนไปมักกะฮ์ เพราะอะไรเพราะอุยัยนะห์อยู่ ทางริยาดนั่นตะวันออกเฉียงเหนือขึ้นไปด้านบนนู่น ใช่ไหมครับลงมาข้างล่างมาตรงภาคกลาง มามักกะฮ์ มามะดีนะห์ มาเรียนมาศึกษากับบรรดาอุลามะผู้รู้ในยุคสมัยนั้น ไม่ใช่แค่นั้นพี่น้องเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปยังบัสรออีก บัสรอที่ไหนครับบัสรออยู่ที่ประเทศอิรัก ใช่ไหมครับพอหลังจากเก็บเกี่ยววิชาความรู้เชคมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮาบเนี่ยเดินทางไปเมืองเหล่านี้เนี่ย ไปหลายต่อหลายครั้งด้วยกัน ใช่ไหมครับและหลังจากที่เก็บเกี่ยววิชาความรู้แล้วเนี่ยก็กลับมายังบ้านเกิดเมืองนอนก็คือเมืองอุยัยนะห์ นะครับกลับมาที่ เมืองของท่านแล้วทำอะไรพี่น้องมาเผยแพร่ มาเผยแพร่ศาสนามาเผยแพร่หลักการเตาฮีดหลักอะกีดะห์ที่ถูกต้อง นะครับแต่พี่น้องทราบไหมครับว่า ในยุคสมัยนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ ราชอาณาจักรหรือ ออตโตมันเนี่ย นะครับ ราชอาณาจักรออตโตมันเนี่ยอาณาจักรออตโตมันเนี่ยรุ่งเรืองอำนาจในยุคสมัยนั้น แต่จำไว้ก่อนนะครับว่าประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับตอนนั้นยังไม่ได้รวมเป็นประเทศเดียวนะครับตอนนั้นไม่ได้อยู่ภายใต้การปกครองของออตโตมัน นะครับแต่ถึงแม้กระนั้นเนี่ยหลักความเชื่อหรือหลักการปฏิบัติ นะครับ ของคนในยุคสมัยของคนในอาณาจักรออตโตมันเนี่ยก็เป็นที่แพร่หลาย เป็นที่ทราบกันดีว่า ในช่วงเวลานั้นหลักความเชื่อในเรื่องของพวกซูฟีเนี่ยเป็นที่แพร่หลาย การเวียนว่ายรอบกุโบร์นะครับที่กุโบร์การขอดุอาจากคนตายนะครับคนผู้หญิงที่ไม่มีท้องเนี่ยอยากจะท้องแต่ไม่ท้องใช่ไหมครับก็ทำยังไงพี่น้องไปขอดุอาจากอะไรจากต้นไม้ ใช่ไหมขอดุอาจากต้นไม้นะครับเอาผ้าไปพันรอบๆต้นไม้เหมือนที่บ้านเราทำกัน ใช่ไหมครับคราวนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้มีมากมายในยุคสมัยนั้นมีการเวลาที่คนตายวลีเนี่ยเขาจะสร้างกิบาขึ้นมามากองขึ้นมาที่กุโบร์ ใช่ไหมครับเป็นสัญลักษณ์ไปขอดุอาไปเรียกไปเคาะยาฟุลานยาฟุลานขอดุอา จากคนตายเป็นที่แพร่หลายพอคนนี้พอเชคมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮาบก็เริ่มการเผยแพร่ ในเรื่องของเตาฮีด นะครับบิดาเป็นกอดีใช่ไหมก็ตัดสินปัญหาเชคก็เริ่มสอนศาสนาเผยแพร่ศาสนา คราวนี้เนี่ย ในตอนนั้นเนี่ยมีผู้ปกครองเมืองออยนะคืออิบนุมุฮัมมัดเนี่ย ท่านไม่ชอบ เพราะอะไรเพราะสิ่งนี้มันมาค้านกับการปฏิบัติกับความเชื่อที่เป็นที่แพร่หลายในยุคสมัยนั้น เขาก็เลย ขับไล่ นะครับพ่อของท่านเชคมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮาบคือท่านเชคสุไลมาน นะครับรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาก็อพยพเอาจากเมืองอุยัยนะห์ มายังเมือง ฮุไรมิลา นะครับมาอยู่ฮุไรมิลาแล้วเชคก็ตามพ่อมาแล้วก็อพยพจากเมืองฮุไรมิลาเพราะถูกทดสอบ ใช่ไหมครับถูกทดสอบต่างๆนานาเนี่ยก็ออกจากเมืองฮุไรมิลามาอยู่ที่เมืองดิรอียะห์ ดิรอียะห์ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งเป็นเมืองเล็กๆอยู่ปัจจุบันนี้อยู่ก็คืออยู่ในเมืองนครริยาดเนี่ยแหละแต่สมัยก่อนก็คืออยู่ชานเมืองใกล้ๆกับนครริยาดนะครับพอมาถึงเมืองดิรอียะห์แล้วเนี่ยพี่น้องรู้ไหมว่าเมืองดิรอียะห์ในยุคสมัยนั้นเนี่ย เป็น